เอาละครับสำหรับเพื่อนๆชาว Escape from Tarkov นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมเขามีแจกของฟรีอยู่นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้มาพาเพื่อนๆมารับของฟรีบนหน้าเว็บ Tarkov กันเลยสำหรับคนที่เปิดตัว Launcher ของ Tarkov อยู่นะครับ ตรงชื่อโปรไฟล์ของเรามุมขวามือตรงนี้เพื่อนๆกดลงมานะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์โปรไฟล์นะครับ อันนี้เลย หรือใครจะเปิดตัวเบราว์เซอร์แล้วเข้าไปที่เว็บ Escape from Tarkov ตรงนี้นะ แล้วก็กดล็อกอินมันก็จะได้หน้านี้เหมือนกัน จากนั้นเพื่อนๆล็อกอินเข้าไปที่บัญชีของเพื่อนๆได้เลย ในส่วนตรงนี้เราก็ไปเปิดอีเมลขึ้นมานะครับ เอารหัสจากทาง Tarkov เนี่ยมากรอกที่ช่องนี้นะครับ แล้วกด Submit ได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับนะในส่วนของตรงนี้นะ เหนือคำว่า pre-order ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเขามีของให้รับมันจะขึ้นรูปตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวรูปคลิปหนีบกระดาษอยู่ตรงนี้ให้เรากดลงไปได้เลยครับ มันก็จะขึ้นว่า Gift is activate ตรงนี้ ก็แปลว่าเราได้รับของเรียบร้อยแล้วนะ ก็ปิดหน้านี้ล็อกเอาท์ออกไปได้เลย และเปิดตัวเกม Tarkov ขึ้นมาได้เลยครับผม และเมื่อเข้ามาที่ในตัวเกมก็ไปกดที่ตัว Messenger นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของตัว System ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นของที่เราเพิ่งไปกดรับมาเมื่อกี้นะ เพื่อนๆอย่าลืมกด Get แล้วก็กดรับของลงไปเล่นได้เลย ปั๊บ และแค่นี้เราก็ได้ของลงมาเล่นในคลังของเรานะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการรับนะครับ ถ้าเกิดคราวหน้าเขามีให้รับเพื่อนๆก็ทำวิธีเดียวกันนี้ได้เลย โอเค ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเล่นเกมก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย